สวัสดีครับพี่น้องมาดูเลขซองห้าหมื่นนะครับ เลขซองห้าหมื่นนะครับผม บนล่างนะครับสามเม็ดนะครับผมสามเม็ดนะครับ เก้า ห้า เก้าแปด แล้วก็แปดห้านะครับผม เป็นแค่แนวทางนะพี่น้อง เป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้อง เลขซองห้าหมื่นนะครับ เลขซองห้าหมื่น บนล่างนะครับ บนล่าง เก้าห้าเก้าแปดแปดห้านะครับ แต่ผมชอบ สองตัวนี้ครับผม ผมชอบตัวที่ติดเก้านะครับ เนี่ย ผมชอบสองตัวนี้นะครับผม ผมชอบสองตัวนี้คือเก้าห้ากับเก้าแปดนะครับ พี่น้องเก้าห้ากับเก้าแปดนะครับ ชอบสองตัวนี้ครับ เลขสองห้าหมื่นเขาว่าเลขสองนี่เข้าดีนะครับเขาว่านะ ว่าเลขสองนี่เข้าดีก็เลยเอามาลงเขียนให้พี่น้องดูนะครับ ว่ามันจะเดินดีอย่างที่เขาพูดจริงไหมครับ แต่ผมชอบเก้าห้ากับเก้าแปดนะครับ เขาว่าสองนี่เดินดีมากเลยเขาว่างั้นนะครับผมพี่น้อง แต่ไม่เยอะหรอกครับสามเม็ดนะครับพี่น้องสามเม็ดเก้าห้าเก้าแปดแปดห้าเขาว่าสองนี่เดินดีครับงวดที่แล้วเขาก็ถูกกันนะครับ เขาถูกกันเจ็ดเก้านะครับผมงวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้านะครับเนี่ย งวดที่แล้วเจ็ดเก้านะครับ งวดที่แล้วเข้าเจ็ดเก้านะครับผมพี่น้อง เข้าเจ็ดเก้านะครับผมพี่น้องถ้าใคร อ่า อยากกดติดตามก็กดติดตามในคลิปเลยครับไม่ต้อง ไปเพิ่มเพื่อนในโปรไฟล์นะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มเพื่อนในโปรไฟล์เพราะว่าเพื่อนเต็มรับเพื่อนไม่ได้ครับ แต่อยากให้พี่น้อง กดติดตามนะครับผมอยากให้พี่น้องกดติดตามนะครับจะได้ รู้ข่าวสารเวลาโพสต์เร็วๆนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ขอให้รวยๆเฮงนะครับขอให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณจงประทานพรให้ท่านรวยๆเฮงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้านนะครับผมรวยๆเฮงนะครับ